เรียกร้องความรัก อ่ะ เดี๋ยวก็พังหมดหรอก อ่ะ อะไร ก็กอดไปแล้วไงเมื่อเช้าอ่ะ กอดหนูไปแล้วด้วยนะเมื่อเช้าอ่ะ กอดไปแล้วหนึ่งรอบ หอมไปแล้วหนึ่งรอบ ทุกตัวยังไม่ได้กอดได้หอมเลย ทุกตัวไม่มีใครได้กอดได้หอมเลยเมื่อเช้านี้มีสวยได้ตัวเดียวเลย
สวยได้ตัวเดียวเลยบ่
สวยได้คนเดียวเลยเมื่อเช้าเนี้ย
ตาสั่นขอกอดอีกจักรอบหนึงได้บ่
สวยเจ้ากี่รอบ ข้าวสวยเจ้ากี่รอบคะ
เอาหลายๆสวยอยากกอดหลายๆ
ข้าวสวยจะให้กอดให้หอมหนูกี่รอบคะ
เอาหลายๆหลายๆ
วันนี้ข้าวสวยได้กอดคนเดียวได้หอมคนเดียวเลยค่ะ ในขณะที่ทุกตัวหลับหมดนะครับพี่ๆดูนี่ กลับมาที่ข้าวสวย
ฮึ ชุโตขึ้นแล้วเปิดเลยบ่ ก็ดีแล้วโอกาสดีของสวยน่ะนะสวยก็สิอ่อนแนวนี่แล้วจะบ่มีผู้ใดมาแย่งความรักจากสวยนะ มันตื่นแล้วนะอีหวานมันตื่นแล้ว
เก่งกอดหนูแล้วไง หนูหนูจะให้เก่งลงไปนอนด้วยเหรอลูก ให้ไปนั่งด้วยเหรอ ได้ความรักมากๆเลยเนี่ย ตัวเนี้ยดูสิมันอ้อนเนี่ย แม่แม่หมาตัวเนี้ย ยังทำตัวเหมือนตัวเองเป็นเด็กทุกวันทุกวันเลย ไม่โตสักทีเลย ดื้อจังเลยเนี่ย ขอความรักเนี่ย
เวลาเพื่อนๆนอนเวลาซุปอีสากมานอนอีสวยกะสิมาอ่อนจังสีแหละพี่นางสวยกะสิได้ความรักประเดี๋ยวว้ายบ่มีผู้ใดมาแย่งดักจังสีนะ เฝ้าอ่อนละเด้อพี่นางเด้อบ้านใดที่มีหมาหลายๆตัวนั่นมันต้องใส่เวลาจำนอนจังสีล่ะมันจังได้ความรักผู้เดียว
ใช่ไหม น้องใช้เวลาตอนทุกทุกตัวหลับเหรอลูกถึงจะได้ความรักตัวเดียวใช่ไหม โตเป็นสาวแล้วนะครับพี่ๆก็ยังแบบว่ามีความอ้อนใช่ไหมลูก อืมปานเจ้าของเป็นหมาหน่อยได้ซุมือนี่นะโบเมนหนูไม่ใช่ลูกหมาแล้วนะครับ คุณเหลือกะที่หนึ่งเรื่องความอ่อนนะกะที่หนึ่ง เรื่องความอ่อนความหยางคุณอับเบิ้งสายตา กะที่หนึ่งเออละเออละโอ้ยกะที่หนึ่งกะที่หนึ่งอาที่หนึ่งชนะลูกชนะเลือดชนะเลือดชนะเลือดที่หนึ่งละล่ะอืมพูดนะพูดนะ พอพอวัวกับแม่หมา คุณอะโอ้กะที่หนึ่งโอ้ได้อ่อนกะที่หนึ่ง ย่ามอูหลับได้โอ้ยโอ้ที่หนึ่งอารมณ์ที่หนึ่งที่หนึ่งพอใจยัง อย่าลืมมาแชร์ความน่ารักของหมาบ้านพี่ๆได้ที่กลุ่มข้าวเจ้าหมากวนตีนและเพจวุ่นวายสตอรี่นะครับพี่ๆถ่ายได้ทั้งคลิปและวิดีโอมาเลยนะครับพี่ๆมาแชร์แข่งกันมาร่วมแบ่งปันความมึนความแบบว่าแย่งความรักความอ้อนความน่ารักของหมาทุกๆคนได้ที่กลุ่มนี้และเพจนี้นะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วใช่ไหมครับศักดิ์ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีลูกสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดี สวัสดีบ๊ายบายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาเจ้าเขาเจ้าเออเออเอออืม อืม เออแน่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  เออหูหูแน่เออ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  โอ้ยไม่ละไม่ละตัวตัวตัวไล่ตัวไล่ ตัวไล่อืม อ้า เหมียวรักเหมียวรักเหมียวรักเหมียว อืมอืมความหักเพื่อนน่ะเนาะโอ้ยอืมอืมอย่าลืมมาแชร์ความน่ารักกันนะครับพี่ๆเพจวุ่นวายสตอรี่เขาเจ้าหมอตีรักไหมน่ารักอ้อนไหมลูกอ้อนหนูอ้อนอืมหนูก็อ้อนก็เป็นกันอย่างนะลุง อืม